สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้ก็มีข้อคิดอีกนะคะให้ลูกหลานได้รับฟังแล้วก็เพื่อนมนุษย์ได้รับฟังด้วยกันนะคะ ข้อคิดในวันนี้นะคะ อย่าท้อแท้ชีวิตนะคะ อย่าเบื่อหน่ายคำว่าขยัน อย่าเบื่อหน่ายคำว่าแก้ปัญหา อย่าเบื่อหน่ายคนที่อิจฉาเรา อย่าเบื่อหน่ายคนที่ไม่ให้ กำลังใจกับเรานะคะ เราต้องให้กำลังใจตัวเองนะคะ การที่ให้กำลังใจตัวเองนั้นเป็นสิ่งที่บริสุทธิ์มากที่สุดเลยล่ะค่ะ เพราะว่าเราไม่โกหกตัวเอง เราไม่หลอกตัวเองนะคะ การที่คนอื่นให้กำลังใจหรือปลอบใจเรานั้น บางครั้งก็เป็นเพียงมารยาทไม่ได้ออกจากจิตจากใจโดยแท้จริง เขาอาจจะปลอบเราด้วยมารยาทแต่ในใจเขาอาจจะคิดไปอีกแบบหนึ่งอีกอย่างหนึ่ง ดังนั้นฝึกให้กำลังใจตัวเอง อย่าท้อแท้ชีวิตนะคะ ใครทำร้ายเรา ใครคิดร้ายเรา เรารอดพ้นมาได้ รอดชีวิตมาได้ ก็ถือว่าเป็นผู้ที่โชคดีมากมายแล้วล่ะค่ะ อยู่อย่างระมัดระวังนะคะ อย่าให้ใครฉ้อ อย่าให้ใครโกงนะคะ รู้จักระมัดระวัง ชีวิตของเราเองนะคะ อย่าฝาก อย่าฝากชีวิตเอาไว้กับคนอื่นนะคะ การที่เราฝากชีวิตไว้กับคนอื่นนั้น บางทีมันเกิดการเปลี่ยนแปลงได้นะคะ ความรักเป็นความเกลียดนะคะ สิ่งที่เราคิดว่าฝากผีฝากไข้ไว้กับใครๆนั้น ก็เป็นเรื่องที่ มุ่งหวังไม่ได้ เพราะว่าปัจจุบันนี้เหตุการณ์ ปัจจุบันนี้สมัยนี้ยุคนี้เปลี่ยนแปลงเสมอนะคะ อย่าฝากของกับผู้อื่น อย่าฝากชีวิตกับผู้อื่นนะคะ เราดูแลตัวเองรักตัวเองอย่างถูกวิธี อย่าเข้าข้างตัวเองในเมื่อตัวเองกระทำความผิด เราก็ปรับปรุงแก้ไขนะ ลูกหลานไม่ใช่ว่ารักตัวเองแล้วเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ จ้องแต่จะขโมยของอื่น จ้องแต่จะเอาของคนอื่นมาเป็นของตัวเองนะคะ ไอ้อย่างนั้นไม่ถูกต้องนะคะ ข้อคิดดีๆวันนี้ก็เหมาะสำหรับผู้ที่ เข้าใจความหมายข้อคิดของเราในวันนี้สำหรับผู้ที่ <coughs> เป็นคนที่เข้าใจยากนะคะ เป็นคนที่เข้าใจยาก เป็นคนที่ไม่ค่อยจะรับรู้อะไร เป็นคนที่หลงตัวเอง เป็นคนที่คิดว่าตัวเองเก่งแล้ว คนเรานั้นจะไม่เปิดหัวจิตหัวใจที่จะรับ สิ่งที่เขา มอบให้อย่างดีๆและจริงใจนะคะ ดอกไม้วันนี้มีไม่มากค่ะ เจ้าของคลิปก็รู้สึกเหนื่อยอ่อนล้าเป็นเรื่องปกติของคน ที่มีอายุใกล้จะหกสิบนะคะ เช้านี้นอนตื่นสายละค่ะท่านผู้ชมเพื่อนๆค่ะนอนอิ่มมาก ฝันก็ดีดีนะคะ ก็ <laughs> มีความหวัง นิดๆหน่อยๆเรื่อง หน้าที่การงานโชคลาภต่างๆ เป็นความหวังที่สุจริตไม่เบียดเบียนใคร ก็ไม่ถือว่าเป็นภัยร้ายแรงในสังคมนะคะ เพื่อนๆค่ะลูกหลานจ๋า อันนี้เขาเรียกต้นอะไรแล้วจำไม่ได้ค่ะเมล็ดนี้นะคะ เวลาร่วงเขาก็จะ เอ่อออกลูกใหม่ออกต้นใหม่ ไม่เคยตายนะคะ เป็นต้นไม้ที่บางครั้งไม่ได้รดน้ำเขาก็ไม่ตายนะคะ ค่ะ สิ้นเดือนแล้วก็ตั้งใจว่าจะไปเที่ยวทะเลสักหน่อย นะคะ ชอบดอกไม้นะคะ อยากให้ผู้ชมดูดอกไม้นานๆ อยากให้เพื่อนๆดูดอกไม้นานๆนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องจิตใจ มีปัญหาในชีวิตนะคะ ท้อแท้ในชีวิต เราก็พักผ่อนหย่อนใจพักสายตา ด้วยการมองคลิปที่มีดอกไม้ สวยๆงามๆ ไม่ใช่ว่าจะมองแต่ของเจ้าของคลิปคนนี้สามารถมองได้ทุกช่องดอกไม้ที่สวยงามที่ทำให้ ความรู้สึกทางสายตารู้สึกสดชื่นนะคะ รักทุกคนทุกท่านค่ะด้วยเวลาสี่นาทีกว่าๆก็น่าจะพอเพียงนะคะ ห่วงใยทุกท่านนะคะ แล้วก็เป็นห่วงสังคมอย่างมากมายทีเดียว อย่างงมงายอย่าหลงเชื่ออะไรง่าย ๆนะคะ ลูกหลานเอ๋ย เพื่อนพ้องเอ๋ย เพื่อนมนุษย์เอ๋ยนะคะ จงระมัดระวังศัตรูเดี๋ยวนี้นะคะ หน้าเนื้อใจเสือค่ะ ข้อคิดในวันนี้ศัตรูก็คือพวกหน้าเนื้อใจเสือ โดยเฉพาะพวกที่ ตั้งใจที่จะเป็นคนชั่ว ผู้ที่ตั้งใจที่เป็นคนชั่วก็คือไม่เรียกว่ามนุษย์ที่ดีนะคะ เขาเรียกว่าอมนุษย์ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความโชคดีนะคะ สุขภาพจิตก็ให้ดีทุกวันนะคะ